ยอด
เอ้ยได้อยู่นะเนี่ย
อ้าว
โอ้ ยลงน้ำน้ำเยอะ
โอ้ไปไปลงใหม่ไปลงใหม่ ไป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 
ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอารถกราวิตี้นะครับผมเปลี่ยน receive นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับเอามาทดสอบลุยน้ำเล่นกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง
ยอด
เอ้ยได้อยู่นะเนี่ย
อ้าว
โอ้ ยลงน้ำน้ำเยอะ
โอ้ไปไปลงใหม่ไปลงใหม่ ไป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 
อาบน้ำ